ดูดูดูเขาเต้นอ่ะ สวัสดีครับสมีนา
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้มาขายเลาส์ให้หน่อยครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Lounge นะคะของ Hyatt Regency นะคะ ชั้น ยี่สิบเก้า Lounge เนี้ยค่ะบอกเลยว่าบรรยากาศของเขาเนี่ยดีมากเหมือนคุณอยู่โรงแรมหรูระดับ เจ็ด ดาวไปเลย ห้า ดาวว่าอยู่ละแม่ต้องระดับ เจ็ด ดาว เพราะว่าอะไรอาหารที่นี่อร่อยมากนี่แอบชิมหอยนางรมไป เป็นหอยนางรมที่หวานมาก ไม่รู้ว่ามาจากสวิตเซอร์แลนด์เลยหรือเปล่า อาจแข็งแช่แข็งมาแต่อย่างไร แต่มาถึงเรานี่หวานมากสดและลื่นคอกรุบไปเลยแทบไม่ต้องเคี้ยวละลายในปากหนึ่งค็อกเทลมีให้เลือกเยอะมากนะคะ ตอนนี้ประทับใจเป็นตัวสตรอเบอรี่ประทับใจมากเพราะด้านบนของเขามีมาร์ชเมลโล่ด้วย คุณจะได้ทั้งความหวานอมเปรี้ยวอมเปรี้ยวอมหวานอ่าซาบซ่ากันเลยนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะ คุณอย่าเพิ่งรีบกลับรีบไปไหนนะคะ ดูดิฉันก่อนเพราะดิฉันจะเมาอยู่เนี่ยสักพักใหญ่ๆกันเลย เดินมาทางด้านซ้ายนี่ค่ะทางนี้จะเป็นโซนของเครื่องดื่มแล้วก็อาหาร
อ่าถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ได้มีแอลกอฮอล์
อ๋อ คือตรงนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าของเขาอ่ะมีหลายตัวมากให้เลือกดื่มนะ แต่สาวๆเนี่ยก็คือแบบดื่มเป็นพวก soft drink ไปนะคะเพราะว่าเอาม็อกม็อกเทลเนี่ยก็คือก็
ม็อกเทลม็อกเทล เมื่อกี้พี่ปุ้ยแอบชิมของทุกคนด้วยว่าแบบว่ามีเหล้าผสมหรือเปล่า
อ่ะ หุยแรงมากแต่บอกเลยว่าเราอ่ะไม่ดื่มเพราะว่าตัวนั้นมันจะเป็นเหมือนแบบสตรอเบอรี่ผสมกับสไปซ์ค่ะ รสชาติดีมากทานได้เลยนะคะสำหรับสาวๆอย่างตัวซานเนี่ยไม่ดื่มแอลกอฮอล์ตัวเนี้ยได้เลยนะคะ
อ่าฮะ
ยังไงอะคะ
อ่าไม่มีอะไรแค่จะบอกว่าอ้าว
เนี่ย
เชิญเชิญครับเชิญ
ยังไงนะคะฝากมากันด้วยค่ะ ที่เนี่ยเขามีหลากหลาย ห้องพักที่นี่ก็ดีนะ ลืมบอกไป welcome drink ของเขาเลิศเวอร์มากนะคะ ดีตั้งแต่ล็อบบี้ขึ้นมา ลิฟต์ก็หรูทุกอย่างสุดปังมากอ่ะคุณดูชุดที่ฉันสักหนึ่งกลุ่ม
ชุดนี้จากไหนอะไรยังไงครับบอกหน่อยครับ
ชุดนี้นะคะจากมีสตอรี่ค่ะมีสตอรี่ช็อปนี่ค่ะ บอกเลยว่าขอบคุณพี่มากๆ เพราะว่าอย่างที่บอกไม่ได้มีพี่เลี้ยงเนาะแต่เขาก็ส่งชุดมาให้เลยน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรีวิวให้จุกๆเลย
อ่าเดี๋ยวจะให้หมุนตัวให้คุณผู้ชมดูหน่อยครับ
ได้ค่ะ
อ่า
ช่างไง ช่างไงแม่ช่างไง
แล้วซามิน่ารู้ไหมตอนที่ว่าซามิน่าเดินมาเนี่ยอันนี้ก็บอกว่าเนี่ยวันนี้งดขายของสักวันหนึ่งแล้วก็มาเป็นเจ้าหญิงเดินสวยๆแล้วสุดท้ายก็อดขายของไม่ได้นะครับ
ก็คุณพี่ส่งไมค์มาให้ขายของอะค่ะ ก็ต้องทำหน้าที่ของเรานะคะ ถือว่าดิฉันเป็น เอ อี สาวและการประจำกอง Miss Universe สองพันยี่สิบ นะคะ บอกเลยว่า tie-in ตัวเองเลยก็กัน จบงานนี้มานะคะ รับหมดงานพิธีกร งาน เอ็ม ซี เดินแบบถ่ายแบบนะคะ จ้างดิฉันจุกๆได้เลยนะคะ ดิฉันต้องจ่ายค่าบ้าน ดิฉันอยากมีรถนะคะ เพราะฉะนั้นจ้างเลยจ้างเลยจ้างเลย เอ็ม ยู ที ห้าสิบ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับสมีนาครับอย่าลืมสนับสนุนน้องติดตามน้องด้วยนะฮะ เอ็ม ยู ที ห้าสิบ ครับโหวตให้น้องด้วยนะ